ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างของไทยที่อาสาเดินทางไปร่วมปฏิบัติการ กองทหารอาสา
เอาค้างไว้เราเอามือค้างไว้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านว่าที่บูชาพระรัตนตรัยนะครับ ก็จะกล่าวอาราธนาศีลนะครับ พระสงฆ์ให้ศีลเสร็จนะครับ ก็ ประธาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง